เอาเดี๋ยวผมคิดแค่ร้อยห้าสิบพอ
ได้
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ ก็อยู่ที่ร้านหัวหมูต้มนะฮะน้องมาร์เกอร์นะครับ
รับก่อนเลยค่ะพี่ไส้ตันสวยๆเหลือแค่นี้เลยนะ
เจ้าเก่าประตูผีนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะฮะน่ากินมากนะครับ ร้านนี้ ตลาดเซวันโคราชนะครับ
ครับร้อยห้าสิบจ้า
อ้าว
ครับ
เอาถ้วยได้ไหมคะถ้วยฟรีนะคะ
หัวหมูต้ม ตลาดเซวันโคราชน้องมาร์เกอร์นะฮะเจ้าเก่าประตูผีเลยนะครับ ขายยังไงครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขายขีดสามห้าสามขีดร้อยพี่ห้าสิบเจ็ดสิบได้เลย
ครับผมนี่ครับ
ถ้าครึ่งโลแบบเมื่อกี้ก็ร้อยห้าสิบ
ก็มีขีดละสามสิบห้าบาท รวมมิตรห้าสิบบาท แล้วก็เจ็ดสิบบาทแล้วก็
รวมได้เลยค่ะพี่
สามขีดหนึ่งร้อยบาทนะฮะครึ่งโลร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไส้ตาลสวยๆเหลือแค่นี้ค่ะคุณพี่เข้ามาเลือกเลยนะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ใช่ครับพี่
อืมนะฮะ
น้ำจิ้มเด็ดจ้าค่ะตัวผีจ้าพี่เลือกเลยจ้า
สวัสดีครับ โอ้โหนะฮะน่าทานมากนะครับ
หูกระดูกอ่อนเนื้อแก้มมันติดเนื้อเนื้อคอจะนิ่มไม่มันคุณพี่เนื้อรวมลิ้นไส้ตัน รวมได้ทุกอย่าง
เนื้อรวมลิ้น
เอา
เลย
ไส้ตันนะครับ
รวมรวม รวมห้าสิบบาท ได้ครับทุกอย่างเลยเนาะพี่
ได้เลยค่ะพี่
รวมห้าสิบบาท
ครับผมรวมทุกอย่าง
ใส่ถ้วยใส่ถุงบางน้องได้เลยนะคะต้มมาใหม่ๆเลย
นะฮะ
ชอบตรงไหนสั่งน้องได้เลยค่ะ
รวมได้เลือกได้นะครับ
เอามาเลือกก่อนเลยพี่รับอะไรดี
พี่เอาช่วยได้ไหมครับพี่ เอาครับ ช่วยพลาสติก
ลวกจิ้มพร้อมทานทางนี้เลยนะคะ
ลวกจิ้มพร้อมทานนะครับ
ห้าสิบบาทจ้ะพี่ขอบคุณมากครับ
หัวหมูต้มนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ โอ้นี่ฮะโอ้โหครับผม
เลือกเลยจ้ะพี่น้ำจิ้มมาเด็ดจ้าก่อนตัวผีจ้าเนื้อคอจะนิ่มไม่มีมันคุณพี่
เลือกเลยจ้ะพี่
วันนี้กี่หัวครับวันนี้
วันนี้เยอะอยู่
ว้าว
สิบ สิบกว่าหัวพี่
ห้า
ครับ ประมาณสิบห้าเลยหัวเลยนะครับ
ครับ
ผม นี่ครับน้ำจิ้ม
เลือกเลยนะคะ
โอ้น้ำจิ้มให้เยอะมากครับ
ใช่ครับพี่
นะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ วันนี้กี่โลครับวันนี้น้ำจิ้ม
ไอ้พวกเอามาสองถังแล้วค่ะพี่
สองถังเลยนะครับ โอ้โห
เหลือแค่นั้น
จะหมดแล้วนะครับ
เหลืออีกครึ่งถังเลย
เหลือครึ่งถังนะครับ
ใช่ครับ
เลือกเลยค่ะพี่ ไส้ตันสวยๆเด้งๆนะคะคุณพี่เหลือแค่นั้นเลย รวมได้ทั้งร้านเลยค่ะ
จะเป็นหัวหมูต้มนะครับ ก็รวมได้นะครับ นี่ตัวนี้ผมชอบมากนะฮะ
อันนี้
ครับ
อร่อยมากครับพี่
<laughs> อร่อยมากนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรนะเป็น
เป็นเพดานค่ะ
มันจะเป็นเพดานไหมครับพี่
เป็นเพดานหมูนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวหนึ่งจะมีแค่นี้นะพี่
ครับ
หาซื้อยาก
ตัวหนึ่งก็มีอันหนึ่งนะครับ
ใช่ครับมีแค่สองชิ้นเนี่ยครับพี่
<laughs> มีมีนี่ครับ
ชิมดูได้นะพี่ชิมน้ำจิ้มได้ร้านหนูอ่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับ
ครับ
เลือกเลยนะคะไส้ตันสวยๆเด้งๆคุณพี่เลือกได้เลย
สวัสดีครับพี่เชิญเลยครับ
โอ้ลูกค้าเข้าตลอดเลยนะครับ
สั่งน้องได้เลยนะ สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะคุณพี่
ขีดสามห้าสามขีดร้อยเลยพี่เลือกดูก่อนได้
พ่อค้าแม่ค้า
เนื้อคอ
ครับ
ก็น่ารักทักทายกับลูกค้าตลอดเลยนะครับร้านนี้
จะนิ่มไม่มีมัน รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ เนื้อแก้มเป็นมันติดเนื้อคุณพี่ใบหูจะเป็นกระดูกอ่อน ลิ้นก็มีนะเหลือแค่นั้นเลยร้านสุดท้ายแล้วค่ะ ไส้ตันสวยๆเหลือแค่นั้นเลยพี่
ผสมกันได้ไหมฮะ
ได้ทุกอย่างจ้า
ผสมได้ทุกอย่างจากคุณพี่ราคาเดียวกันทุกอย่างเลยครับ
อันนี้
เอามาลากก่อนเลยนะคะ
สามารถรวมได้เลยนะครับ
สามอย่างใช่ไหมพี่
ห้าสิบบาทครับ
ได้เลยค่ะพี่ใส่ถุงเนาะ
ครับ
ได้ค่ะเอาถ้วยไปด้วยไหมคะพี่
กลับบ้านร้านนี้ได้เลยพี่
ถ้วยฟรีนะ
ถ้วยฟรีแถมน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
<laughs>
เอามาลากก่อนเลยนะคะไส้ตันสวยๆเหลือแค่นี้เลยค่ะ
ของพี่เอาถ้วยไหมครับ
ได้ค่ะ รวมไม้ทั้งร้านเลยค่ะพี่แวะก่อนเลย
ห้าสิบบาทจากคุณพี่
ห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นน้ำจิ้มโชว์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะแบบให้ชิมได้อะค่ะ
ให้ชิมได้นะฮะ อ่าร้าน
รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
นี้ก็เบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สาม แปด สี่แปดเจ็ด
ขอบคุณมากครับ
นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง ศูนย์ สาม เก้า หก ห้า นะครับ อันนี้คือลูกค้าโทรมาสั่งล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีหัวหมูไหว้ก็สั่งได้พี่
ใช่ค่ะ
ครับหัวหมูไหว้ก็สั่งได้ครับผม
ใช่ครับพี่
อันนี้คือทางร้านเรามีส่งผ่าน ไลน์ แมน GrabFood ไหมครับ
มีค่ะมี
มีครับ
ที่ตลาด
ไลน์แมนแล้วก็ Shopee Food
ครับผมก็โทรมาสั่งได้นะครับ
ได้ค่ะมีเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะในแอป
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะ มีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ต้องมาที่ร้านก็
ใช่ค่ะสั่งได้
สั่งผ่าน
สั่งผ่านแอปได้เลยครับพี่
เบอร์โทรผ่านแอปได้นะครับตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ยุคใหม่นะพี่เนาะ
รักเลยค่ะ
ใช่ครับพี่
ยุคใหม่นะครับขายทุก
<laughs>
ทุกทางนะครับ
ลูกค้าสะดวกด้วยครับ
ครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดลูกค้าไม่อยากออกมา
ใช่ครับ ไม่อยากออกจากบ้านนี่
ไม่ออกมานะครับครับผม
รักเลยพี่ไส้ตันถุงใหญ่ๆเลย
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ต้อง
ใช่ครับก็เหมือน
ครับ ผมก็ไม่กลัวอะไรแล้ว
ปกติแล้วครับพี่
<laughs> ปกติแล้วครับ
ใช่ครับ
คนเราก็ต้องทำมาหากินนะฮะ
ใช่ครับพี่
รวมได้ทั้งร้านเลย
ครับผมก็ใส่แมสป้องกันตัวเองแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณพี่รับอะไรดีเลือกเลย
ไส้ตันจะหมดแล้วนะครับวันนี้
ไส้ตันเมนูเด็ดคุณพี่เหลือแค่นี้เลยค่ะ
ถุงหนึ่งเนาะพี่ ห้าสิบบาทครับพี่รับถ้วยได้ไหมครับ
ไส้ตันก็จะขายเป็นชุดละห้าสิบบาท
ใช่ครับ
นะฮะขอน้ำจิ้ม ซีฟู้ดรสเด็ดนะครับลูกค้า ขอถ้วยได้ครับถ้วยพี่เขาให้ฟรีเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ดักเลยจ้าพี่สวัสดีครับ
เลือกเลยนะคะไส้ตันสวยๆเด้งๆทางนี้เลยค่ะพี่
ขายดีมากครับพี่
ครับพอได้อยู่ครับพี่
<laughs>
เสาร์อาทิตย์คนเยอะอยู่ครับ
ครับ ใครที่สนใจหัวหมูไปไหว้ก็
ใช่ครับโทรมาได้เลยครับ
ติดต่อได้ครับผมตามเบอร์โทร
ตามเบอร์โทรได้เลยครับพี่
ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ในเขต อ่า เขต
เพจ
ในตัวเมือง
ใช่ครับตัวเมือง
ใช่
โคราช
โคราชครับพี่
ค่ะตัวเมืองได้หมด
ครับผม
ส่งฟรีเลยครับพี่
ส่งฟรีด้วยนะครับ
ใช่ครับส่งฟรีครับผม
ครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่
มี
รักเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อแก้ม
เนื้อแก้มนะ
เนื้อครับผม
ครับ
ไส้ตาลสวยๆเลยค่ะ
แสดงว่าที่เราแยกออกมานี่ก็ก็จะเป็นส่วน
ใช่เป็นชิ้นส่วนทุกอย่างครับพี่ไม่เหมือนกันทุกอย่างเลย
หัว ครับ ครับ นี่คือเขาจะแยกให้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็รวมได้นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนที่อยู่หัวหมูนะครับ
มี ใช่ครับ
นอกจากตัวนี้นะจะเป็นไส้ตันครับ
นอกจาก ไส้ตันกับลิ้นพี่
ไส้ตันกับลิ้นนะครับ
ใช่ครับ
จะไม่ใช่อยู่หัวนะฮะ
หลักไส้ตันให้หน่อย
ใช่ครับ
ครับ พร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่เขาบอกวันนี้เอามา สองถังใหญ่ผมขอดูถังได้ไหมพี่
ใช่ครับ
ตายพวกไปทีเลย
ดูถังแล้วครับ
เหลือแค่นี้
โอ้โห
นี่ครับเราผมจะเท มันจะหมดแล้วครับพี่
ครับ ใช้พริกวันละกี่โลครับพี่เนี่ยถังใหญ่ขนาดนี้
ประมาณสิบโลครับพี่ประมาณ
ประมาณสิบกิโลเลยนะครับ
ได้ครับ
อ่าพี่
ห้าถึงสิบโลแล้วพี่ประมาณนี้
อันนี้คือเติมชุดนี้หมดแล้วนะ
ใช่ครับพี่หมดแล้ว
รักเลยค่ะคุณพี่รับอะไรดีระวังกระเด็นนะคะไส้ตันสวยๆเหลือแค่นี้เลยค่ะพี่
มือสุดท้ายแล้วพี่
สั่งน้องได้เลยนะน้ำจิ้มรสเด็ดเจ้าเก่าตูผีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่รับอะไรดีคะ เนื้อรวมไส้ตันคุณพี่ลิ้นเนื้อคอ
สวัสดีครับพี่เลือกเลย
เนื้อแก้มใบหูกระดูกอ่อน
จิ้มฟรีน้ำจิ้มรสเด็ดเลยพี่เลือกดูก่อนได้คร
ชิมฟรีน้ำจิ้มรั
บ
ได้ค่ะ
สเด็ดนะฮะเขาจะมีไม้จิ้มให้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ถ้วยฟรีขอน้องได้เลย
แม่ค้าน่ารักนะครับ
รวมห้าสิบเรียบร้อยค่ะพี่ขอบคุณนะคะเราจะทอนก่อนนะ
แสดงว่าแต่ก่อนนี้จะขายอยู่ประตูผีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่
ประตูผีจะอยู่ที่ไหนนะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ในโคราชค่ะเป็นตลาด
อยู่ในโคราชนะ
ในตัวโคราชนี่ครับพี่
อ๋อครับผม
อยู่ในตัวเมืองครับผม
ตัวเมืองนะฮะ โอเคครับผมร้านน้องมาร์เกอร์นะครับ
ครับ
ก็เป็นหัวหมูต้มนะครับเจ้าเก่าประตูผีนะครับ มีใบหูเนื้อแก้มเนื้อล้วนหัวหมูลิ้นหมูไส้ตันนะครับก็ พิกัดที่ตลาดเซฟวันโคราชก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านนี้ใครที่จะรับหัวหมูแบบ เอาไปเส้นไหว้อะไรต่างๆก็โทรมา
สวัสดีค่ะคุณพี่เลือกเลยนะไส้ตันเหลือแค่นี้เลย
ถาม ทางร้านได้นะครับอ่าโอเคนะครับ
คนละครึ่งมีนะคะ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป เราจนจบก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม